สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณคุณครูทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสองค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ของการเรียนออนไลน์ในระดับชั้นอนุบาลนะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็จะมาเรียนกันถึงเรื่องของอะไรคะหน่วยแรกรับประทับใจนะคะ เป็นการเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เด็กๆไปทบทวนนะคะ ชื่อคุณครูประจำชั้น ชื่อนักเรียนนะคะ ชื่อเล่น และอะไรอีกคะเด็กๆ ของใช้ที่เด็กต้องเตรียมมาโรงเรียนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแมสแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่นอน และของใช้ทุกอย่างนะคะ ให้ช่วยผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนชื่อให้เด็กๆด้วยนะคะ ที่รองเท้าที่อะไรคะ เสื้อกันเสื้อกันเปื้อนเด็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอีก กระเป๋า อุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ สมุดคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อก็ให้มาซื้อให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าจะใช้ตอนเปิดเทอมแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาอบรมนะคะ คุณครูก็มีให้เด็กๆทำกิจกรรมทำใบงาน จากการวาดภาพต่อเติมตัวเลขนะคะ แล้วเด็กๆไปทบทวนตัวเลข ทั้งหนึ่งถึงสิบกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอม เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะสำหรับคุณนี้คุณครูไปอบรมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ